วันนี้นะครับเราอยู่กันที่งาน Architect สองพันยี่สิบห้า นะครับ พบกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีสำหรับบูธของ Thermal Mechanics ง่ายที่สุดเลยนะครับ มาทางฮอสี่นะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ทุกทุกท่านนะครับเห็นป้าย Architect ยี่สิบห้า Challenger สาม นะครับผม ทางนี้คือเป็นทางที่ใกล้บูธของเรามากที่สุดครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของทาง Thermal Mechanics แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้เราจะเตรียมสินค้าเครื่องจักรอะไรมาจัดแสดงนะครับผม ขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ safety ในแบรนด์โอริกของเรานะครับ ก็ได้นำมาจัดแสดงที่งานด้วยนะครับ จะมีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเชิญทุกท่านมารับชมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอลิของเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ safety นะคะ จะมีถุงมือเครื่องนะคะเครื่องของเรานะคะ จะมีเป็นสองแบบนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงมือเครื่องยางไนไตรนะคะ จะเป็นถุงมืออเนกประสงค์นะคะใช้สำหรับพวกการพวกคราบน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีรองเท้า safety ค่ะ ก็จะเป็นใบ ตัดแล้วก็ใบเจียนะคะ
เฮ้ยตรงนี้นะครับผมเห็นว่ามีพวงกุญแจอยู่ด้วย ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นของอะไรครับ
เพียงแค่ร่วมกดไลค์นะคะเพจ ที เอ็ม Smart นะคะ แล้วก็สามารถรับพวงกุญแจเก๋ๆแบบนี้ไปได้เลยนะคะ
โอ้เพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับทุกท่านก็สามารถรับพวงกุญแจเท่ๆแบบนี้ไปครอบครองได้นะครับผม สำหรับส่วนนี้นะฮะจะเป็นส่วนชิ้นงานจัดแสดงนะครับผมจะเป็นงานที่ทำมาจากเครื่อง ซี เอ็น ซี Router ของทาง Thermal Mechanics ของเราเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเป็นลวดลายต่างๆนะครับเราสามารถทำได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเครื่องรุ่นไหนที่ว่าสามารถจะทำชิ้นงานออกมาได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าเครื่องจักร ซี เอ็น ซี Router นะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมจะพาไปรู้จักกับเซลล์อาร์มนะครับเป็น sales engineer ของทาง Thermal Mechanics ครับผมครับสวัสดีครับคุณอาร์ม
วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว ซี เอ็น ซี Router นะครับผม ก็วันนี้ที่ผมเอามาแสดงในงานเนี่ยจะเป็นไซส์สี่คูณแปดฟุตครับ หนึ่งพันสามร้อยคูณสองพันห้าร้อยมิลลิเมตร โดยตัว ซี เอ็น ซี Router ตัวนี้ครับสามารถกัดพวกงานไม้แล้วก็วัสดุทดแทนไม้ครับ สามารถทำได้แล้วก็ ถ้างานที่มีความแข็งหน่อยเนี่ยก็คือพวกงานอลูมิเนียมเนี่ยครับผมก็สามารถทำได้ โดยตัวนี้จะมีฟังก์ชันก็คือมีระบบ ดูดฝุ่นนะครับผมเวลาดูดเวลาเรากัด กัดงานแล้วมีฝุ่นเนี่ยตัวตัวเครื่องก็จะทำการดูดฝุ่นเข้าไปด้วย แล้วก็ตัวโต๊ะเราเนี่ยก็คือมีระบบตัวโต๊ะสุญญากาศนะครับ เวลาเราวางชิ้นงานเนี่ยก็เวลาเราเปิดระบบดูดสุญญากาศเนี่ยตัวตัวชิ้นงานก็จะติดอยู่กับโต๊ะเลยครับไม่ต้องทำการล็อกชิ้นงาน ก็จะทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น โดยพื้นที่การทำงานของเราเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกได้นะเราจะมีตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็คือสี่คูณแปดฟุตแล้วก็จะมีตัวอย่างของตัวตัวเล็กครับผมเป็นหกคูณเก้าสิบเซน เราก็มีหลากหลายครับสามารถเลือกให้เหมาะกับตาม งานของลูกค้าได้ครับต่อไปเราก็จะมาดูชิ้นงานที่ได้จากเครื่องตัวนี้กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้รบกวนพี่ชัดแนะนำให้หน่อยครับว่าชิ้นงานตัวไหนออกมา ที่ที่ทำจากเครื่องตัวนี้ได้บ้าง
เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี Router นะครับขนาด หกสิบคูณเก้าสิบ เซนนะครับก็คอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราก็จะมี งานที่ทำมาจากพวกเศษวัสดุนะครับเช่นเศษไม้นะครับที่เรามีแบบไม้เศษไม้อยู่ที่บ้านเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาทำแกะเป็นชิ้นงานต่างๆนะครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เป็นของเล่นเด็กนะครับตอนนี้ก็ทำมาจากเศษไม้แกะสลักงานได้หลากหลายเลยนะครับทั้งงานแนว
อ๋อ
สองจุดห้า ดี ก็คือแนวหลังเรียบนะครับงานนูนสูงนูนต่ำ นะครับหรือว่างานทรงทรงกระบอกนะครับที่เป็นงาน ทรี ดี นะครับ ก็จะเป็นงานแบบนี้ที่โชว์นะครับ
ต่อไปเราก็จะมาดูเครื่อง laser marking ครับที่เรานำมานำมาโชว์นะครับผม ที่เรามาโชว์เนี่ยจะมีเครื่องอะไรบ้างครับ
ครับผมตอนนี้นะครับทาง Thermal Mechanics เราได้นำมาจัดแสดงก็คือมีเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์นะครับผมแล้วก็เครื่อง ยู วี Laser Marking นะครับ ในส่วนของสองตัวนี้นะครับการทำงานเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การทำงานก็คือว่า ไฟเบอร์เลเซอร์ของเราเนี่ยเหมาะสำหรับพวกงานกลุ่มโลหะทั้งหมด นะครับแล้วก็เครื่อง ยู วี ก็จะเป็นพวกงานกลุ่ม ที่มันเป็นพวกแก้วเป็นพวกหนังไม้หรือเป็นพวกยางสำหรับ station ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์ครับผมจะเป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์เนี่ย มาเราทาง Thermal Mechanics เราจับนำมาจัดแสดงอยู่สองรุ่นก็คือว่ารุ่นที่ระบายความร้อนด้วยน้ำกับรุ่นที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ ตัวนี้นะครับไม่ว่าท่านจะ ใช้ในงาน ดี ไอ วาย ต่างๆตกแต่งบ้านนะครับแต่ถือว่าเครื่องนี้เหมาะมากนะครับในการนำเอาไปใช้งานเพราะว่าหนึ่งคือเครื่องค่อนข้างเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่าย ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของเรานะครับ Thermal Mechanics งานจัดแสดงนะครับมีมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทาง Thermal Mechanics จัดบูธอยู่ที่ แอล สี่ศูนย์สี่ ทับหนึ่งนะครับสังเกตง่ายๆนะครับเสาที่ สี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็นเสาที่ Q ตัดขนานกันมาจนถึงบูธของเรานะครับผมในตรงนี้ก็ฝากทุกๆท่านเข้ามารับชมด้วยนะครับ